นี้พาทุกคนมาที่วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ ประวัติลึกๆนะครับ เชิญท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็ search ดูนะครับ วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ แต่ตอนนี้นะครับพามาดูบรรยากาศภายในวัดนะ อารมณ์จะออกคล้ายๆจักรจักรวงวงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยดูหนังจักรจักรวงวงนะครับ นี่นะ กล้องอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ภายในวัดนะครับ มากราบพระกันก่อนนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น วิหารนะครับของหลวงพ่อทองคำนะครับ เจ้าอาวาสองค์เก่า นะครับ เนี่ยอารมณ์เหมือนจักรจักรวงวงนะครับ อยู่ที่ ในวัง เหมือนเลยนะ
ขอยินดีต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนที่มีรับยานทิพย์ยานธรรมเป็นสิริมงคล
นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ
ผู้มีจิตเลื่อมใสมาถึงแล้ว มาที่อาคารหอพระทองคำด้านนี้ เพื่อเข้ามากราบหลวงพ่อทองคำองค์เป็นต้นเป็นประธาน
ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารของหลวงพ่อทองคำนะครับ
เชิญเข้ามากราบบารมีหลวงพ่อครูบายานทิพย์มอบพรเป็นสิริมงคลมอบบารมีธรรมอันเป็นใส ผู้มีใจศรัทธา
อืม
เพื่อนไปด้วย
นี่นะครับ คนก็จะเยอะ
เออจบจบจบอยู่นั่นแหละ
มากนะครับวัดนี้
โรคจิต
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ ใน
ธรรมวัดพิพัฒน์มงคลดินแดนแห่งธรรมะ
วิหาร นะครับวัดพิพัฒน์มงคล หรือว่าวิหารของหลวงพ่อทองคำนั่นเองนะครับ
ดินแดนแห่งวัฒนธรรมอันมีพระพุทธสุโขโคทอง
สนใจนะครับสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใน
หลวงพ่อทองคำ
อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม ข้อมูลอาจจะไม่เล่าละเอียดนะครับ เพราะกลัวจะผิดเพี้ยนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวิหารของ หลวงพ่อทองคำนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหินนะครับ หิน
ศาสนิกชน
ในถ้ำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ผู้เพียงพอขอเชิญทุกท่าน
เอาบรรยากาศมาให้ดูเพียงเท่านี้ครับผม
อนุโมทนาบุญทานการกุศล